สวัสดีครับทุกท่าน ผมเฮียก้อง iRobot นะครับ วันนี้เราจะได้พบกับเวอร์ชั่นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งที่พัฒนาขึ้นมาจากเดิม ปัจจุบันตอนนี้เวอร์ชั่น 10.19.8 เดี๋ยววันนี้รอบดึกๆครับ โปรแกรมเมอร์จะแก้ไขการสวิงให้ครับ เพราะว่าปกติแล้วตัว iRobot ของเราเนี่ยครับ มีความแม่นยำในการออกไม้สูงมาก แต่ตัว iRobot เราไปเจอกราฟที่อยู่ในช่วงตรงนี้ครับ ผมว่าให้ดู แล้วเกิดการสวิงของเมื่อวานที่ผ่านมา เกิดการสวิงตรงนี้ปุ๊บ เห็นไหมครับว่ามันสวิงมา 600 จุด ดูเส้นถัดไป ตรงนี้ครับ iRobot ออกตรงนี้ เกิดการสวิงจากจุดนี้มาถึงนี้ประมาณ 700 จุด แล้วถ้า iRobot ออกประมาณจุดนี้ เกิดการสวิง 600 กว่าจุด เห็นไหมครับ ถ้าเผื่อเราตรงนี้ครับ ถ้าเราตั้งเมื่อวานโดนตรงนี้ โดนตรงนี้อีกคู่นึงครับ ที่ดูนะครับ เมื่อวานมีตรงนี้คู่หนึ่ง เกิดการสวิงจากจุดนี้ประมาณ 600 จุด ถ้าเราตั้ง SL เกิน 600 จุดครับ แน่นอนครับ ทุกออเดอร์ที่เปิดเราอาจจะได้หมดเลยทุกออเดอร์ แต่บางครั้งถ้าเราไปเจอการสวิงที่มันแย่กว่านั้นเกิน 600 จุด การจะแก้ให้กำไรกลับคืนมานั้นก็เป็นเรื่องยาก ผมเลยใช้อัตราส่วนนี้ครับ อัตราส่วนที่ว่าการจะเปิด iRobot ได้อย่างที่ 1 ต้องมีเงื่อนไข 3 ใน 5 นั่นก็คือ 1 ลูกศร Dead Zone Dead Zone คืออะไร Dead Zone คือโทนสีแดงกับสีน้ำเงิน สีสองสีเนี่ยครับ แดงกับน้ำเงินตรงนี้ไม่เล่น ตัวที่ 3 คือคะแนนสะสมสกอร์ต้อง 60 คะแนนเนี่ยครับ คะแนนสกอร์เนี่ยครับที่วัดมาต้อง 60 คะแนน แล้วออกสูงสุดไม่เกิน 2 ไม้ แต่ละไม้ออกระยะห่างกัน 1 ชั่วโมง หรือมีการปิดไม้ก็ต้องรอ delay 1 ชั่วโมงเช่นเดียวกัน ไอ้จุดที่ผมใช้เนี่ยครับ SL กับ TP เนี่ยครับก็คือ 375 อันนี้คือเป็น TP นะครับ ผมใช้เลขนี้ 375 แล้วก็คูณ 1.4 เท่า พอคูณ 1.4 เท่าก็ได้เป็น 525 ตัวนี้ครับ แต่เมื่อกี้นี้ถ้าเราดูปุ๊บ ถ้าเราจะขยับ SL เป็น 600 พอเราขยับ SL เป็น 600 ปุ๊บ TP แล้วก็ต้องเพิ่มด้วย ก็จะกลายเป็นหารที่ 1.4 เท่า TP ก็ต้องมาอยู่ที่ 400 กว่าจุดครับ 428 จุด ซึ่งไอตัวเลข 428 จุดนะครับ กว่ากราฟจะหาสัญญาณเจอ กว่าจะหาจุดเข้า แล้วเราทำกำไรอีก 400 กว่าจุดนะครับ บางทีผมกลัวว่าถ้ากราฟไม่ขึ้นเทรนยาวๆ มันอาจจะไปไม่ถึง TP หรือถ้าไปถึงจำนวนไม้ต่อวันก็จะน้อยลง ก็เลยจะพยายามยืนพื้น โดยใช้เลข 375 กับ 525 นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเผื่อเรา 3 7 5 แล้ววันหนึ่งเราได้ 3 ไม้ สมมุติเราเก็บได้ 3 ไม้ติดกันเลย มันจะกลายเป็น 1,125 แต่ถ้าเผื่อเราเสีย 2 ไม้ล่ะ เราเสีย 525 คูณ 2 ก็จะกลายเป็น 525 คูณ 2 คูณ 2 ก็กลายเป็น 1,050 ลบออกจาก 1,050 เห็นไหมครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราชนะ 3 แต่แพ้ 2 ไม้ เรายังเหลือกำไรอีก 75 จุด ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สมเหตุสมผลนะครับ แล้วจุดก็พอได้ เพราะนั้นผมจะพยายามบังคับให้จุดมันอยู่ที่ 525 ให้ได้ในการสวิง แล้วทำยังไงล่ะ ในเมื่อตรงนี้สวิงมันเยอะ ก็มีไอเดียเกิดขึ้นว่า ถ้าเผื่อผมสร้างไอ Auto Channel ที่เรามีอยู่เนี่ย แล้วตรงกลางคือ 50 ผมสร้างเส้น 70 กับ 30 ขึ้นมาอีก 2 เส้นครับ 70 กับ 30 ขึ้นมาอีก 2 เส้น อย่างเงี้ยครับ แล้วบอกว่าไอโซนตรงนี้ครับ 30 ไป 0 ห้ามเล่น หรือ 70 ไป 100 ห้ามเล่น มันจะช่วยลดแรงสวิงได้เยอะเลยครับ เดี๋ยวนี้ครับ เห็นไหมครับ พอมันสวิงปุ๊บ มันสวิง 442 นั่นหมายความว่ามันก็ยังจะไม่โดน SL ของผม ถ้าจุดนี้มันเลยไปไม่เล่น แต่พอมาวัดจุดนี้สวิงตรงนี้ มันกลายเป็น 412 อันเนี้ยน่าจะรอด ตรงนี้สวิง จุดนี้ถึงจุดนี้ ไม้นี้สวิงไป 900 เห็นไหมครับ ถ้าสวิงไป 900 แบบนี้เราไม่รอดไม้นี้ก็ต้องยอมแพ้ แต่ถ้าเกิดเราไปขยับ SL จาก 500 กลายเป็น 600 ก็เสียอยู่ดี 700 ก็เสีย 800 ก็เสีย ต้องขยับไป1,000แล้วถ้าเราขยับไปพันมันไปโดนที่พันอีกก็จะเรื่องใหญ่ครับ เพราะนั้นถ้าเผื่อเราสร้างเส้น 30 กับ 70 ขึ้นมา แล้วบอกโซนนี้เป็น dead zone อีกอันหนึ่งห้ามเล่น แบบนี้เราจะลดแรงสวิงได้ แล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้ผิดทางน้อยลง dead zone dead zone สีแดงกับสีน้ำเงินไม่เล่น dead zone 30 70 ของ Auto Channel ไม่เล่น แบบนี้น่าจะทำให้เราสามารถทำกำไรกลับมาได้ไม่ยากครับ เพราะนั้นวิธีที่เกิดขึ้นปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้คิดได้ว่าเราต้องลดสวิงให้ได้มากที่สุด หรืออีกแบบหนึ่งถ้าเผื่อท่านอยากจะลดสวิงเลย โดยไม่ใช้วิธีนี้ใน time frame H1 ท่านไปเล่นที่ time frame M15 ครับ พอเล่น time frame M15 แรงสวิงมันจะไม่มีครับโทษครับ มันจะไม่ค่อยมีแรงสวิงครับ หรือง่ายๆคือ M15 จะมี sideway น้อยกว่า H1 นั่นเอง เพราะนั้นถ้าเกิดท่านเล่นใน time frame M15 สัญญาณจะบ่อยขึ้น เมื่อสัญญาณบ่อยขึ้นปุ๊บ จุดสวิงเห็นไหมครับ มันจะสวิงน้อยลงถ้าเผื่อสัญญาณมันถูกต้อง เพราะนั้นถ้าท่านอยากจะหลบแรงสวิง อาจจะต้องไปเล่นกับ time frame M15 แต่เผื่อท่านยืนพื้นที่เล่นกับ M ที่เล่นกับ H1 ที่จะออกออเดอร์วันหนึ่งประมาณ 10 ไม้ใน time frame S1 ท่านผมก็จะพยายามเซตในช่วงที่เป็น dead zone 30-70 ของ Auto Chanal มาให้สำหรับวันนี้เดี๋ยวโปรแกรมเมอร์กำลังทำอยู่ในค่ำคืนนี้ในวันที่ 23 กรกฎาคม คิดว่าวันที่ 24 ก็คือเช้าวันพรุ่งนี้หรือคืนนี้ครับโปรแกรมเมอร์จะอัปเดตเวอร์ชันใหม่มาให้ แล้วผมจะได้ทดสอบในวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งซึ่งเป็นวันศุกร์ ท่านก็จะได้ใช้งานโปรแกรมอันนี้ในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ที่มีงานประชุมนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเรียน ก็รีบตัดสินใจรีบลงทะเบียนนะครับ แล้วพบกันในวันเสาร์ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ